อยากเชิญพี่น้องฟังคำสอนทุกๆวันนะครับใน YouTube ชื่อว่า New Hope Thai Facebook ชื่อว่า Pastor Varun Laohaprasit หรือ New Hope International Church TikTok Pastor Varun หรืออาจารย์หมอ Varun หรือใน Instagram ชื่อว่า Pastor Lao นะครับ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อสิบเอ็ดบอกว่าข้าพระองค์ได้เก็บรักษาพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจเพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์ผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นคนนั้นแหละครับที่จะฟังคำสอนอย่างตั้งใจด้วยหูเก็บเข้าไปในใจและพี่น้องจะรับใช้พระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับดีใจที่เรามาใช้เวลาด้วยกันนะครับขอทักทายมาจากภูเขาคุกในประเทศนิวซีแลนด์นะครับ พระเจ้าอยากจะหนุนใจพี่น้องด้วยพระวจนะของพระองค์ให้พี่น้องเกิดความเชื่อและมีชีวิตที่สูงขึ้นสูงขึ้นและสิ่งดีที่สุดในชีวิตจะมาถึงชีวิตของพี่น้องในที่สุดนะครับอย่าท้อใจ ให้เราอ่านพระคัมภีร์และศึกษาพระคัมภีร์ร่วมกันในหนังสือสุภาษิตบทที่สี่ข้อสิบแปดบอกว่าทางของคนชอบธรรมเป็นดั่งดวงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณซึ่งส่องแสงเจิดจ้าขึ้นเรื่อยๆจนเต็มวันผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นผู้ชอบธรรมโดยตำแหน่งที่พระเยซูได้เอาความบาปของพี่น้องไปบนร่างกายของพระองค์ที่ไม้กางเขนและมอบความชอบธรรมให้แก่พี่น้องนอกจากนั้นยังไม่พอพี่น้องตัดสินใจเชื่อฟังพระเจ้าไม่ใช่แค่มีความชอบธรรมโดยตำแหน่งเท่านั้นแต่พี่น้องรักพระเจ้าและดำเนินชีวิตที่กลับใจง่ายๆรักษาใจให้บริสุทธิ์มือสะอาดนะครับมีท่าทีและแรงจูงใจที่ถูกต้องเป็นผู้ที่พระเจ้ามองลงมาจากสวรรค์และพระเจ้าบอกว่าท่านเป็นผู้ชอบธรรม แน่นอนในชีวิตของเรานั้นเราอาจจะประสบ วันที่เรารู้สึกผิดหวังสถานการณ์ที่เรารู้สึกมันแย่มันรู้สึกกำลังลงไปในเหวเป็นการง่ายมากที่เราคิดว่า อ่า วันที่ดีที่สุดในชีวิตได้ไปถึงเรียบร้อยแล้ว และ เราคงไม่มีวันที่ดีกว่านี้แล้ว นี่ละเราเป็นอย่างนี้แหละครับถ้าคนไทยเขาเรียกว่าโอ้ไปเป็นตามกรรมของเราแต่ชีวิตคริสเตียนของเราไม่ได้เชื่อเรื่องกรรมเพราะเรามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ที่ดูแลชีวิตของเราเป็นพระบิดาของเรา บางทีเราคิดว่าวันที่ดีที่สุดมันเกิดขึ้นแล้วหลังจากที่ งานของเรา การทำธุรกิจของเรานั้นมันเริ่มหดถดถอยลงแย่ลงแล้วเลยอ๋อเนี่ยมันไอ้สุดสูงสุดมันไปถึงแล้วตอนนี้มันกำลังจะลงแล้วหรือว่ามีบางคนที่เป็นเพื่อนของเราหรือคนที่เรารักนั้นเขาเดินออกจากชีวิตของเราไปเขาทิ้งเราไปหรือแผนการที่เรากำลังทำอยู่มันล้มเหลวลงไป แต่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องเรามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่พระเจ้าของเรานั้น เป็นพระเจ้าแห่งการทำงานที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ในอดีตเมื่อวานนี้หรือปีที่แล้วแต่ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าจะสำแดงในอนาคตที่จะมาถึง และดังนั้นเราอย่ามองที่อดีตเราอย่ามองที่ปัจจุบันเรารู้ว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่และสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเราอยู่ในอนาคต พระคัมภีร์บอกเราอย่างนี้ว่า พระเจ้าได้เตรียมสิ่งที่ดีที่สุดที่สว่างมากกว่าเดิม ที่มีความ อิ่มเอิบใจมากกว่าเดิมและมีรางวัลมากกว่าเดิมให้กับเรา ที่เราจะเห็นได้ไม่ใช่ในอดีตแต่ในอนาคต ก่อนที่เราจะเข้าไปในสถานการณ์ที่มีมากกว่าเกินพอเราอาจจะต้องผ่านสถานการณ์หรือฤดูกาลที่มีไม่พอ มี เวลาที่ เราอาจจะถูก เขย่าด้วยสิ่งต่างๆในชีวิต และพระเจ้าให้เราถูกเขย่าเหล่านั้นเพื่อเคลื่อนเราไปออกจากสิ่งที่แค่ดี ไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด พระเจ้าเขย่า พระเจ้าให้เราผ่านสถานการณ์ที่เลวร้ายก่อนเพื่อไปพบสิ่งที่ดีกว่าหรือแค่ดีเฉยๆไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด บางทีพระเจ้าอาจจะปิดประตูบางประตู พระเจ้าไม่ได้ปิดประตูเหล่านั้น เพื่อ ความล้มเหลวของเรา เพื่อเราจะไม่เห็นสิ่งที่ดีกว่าในอนาคตแต่พระเจ้าปิดประตูเพื่อเราจะได้ไปอีกประตูหนึ่งที่ดีกว่ามันเป็นขบวนการที่พระเจ้าใช้ในการปิดทางหนึ่งเพื่อเราจะเดินไปอีกทางหนึ่งซึ่ง มันดูแล้วมันไม่สมเหตุสมผลว่าทำไมประตูนั้นมันปิด ทำไมเราถึงผิดหวังในสถานการณ์นี้ทำไมความสัมพันธ์มันถึงแตกร้าวลงไป ทำไมโอ้ยเราอยู่ในฤดูกาลที่มันช้าเหลือเกิน ทำไมมันไม่เจริญรุ่งเรืองสักทีแต่พี่น้องสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดไม่สามารถหยุดสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับพี่น้องได้ แต่ที่จริงแล้วเหตุการณ์เหล่านั้นกำลังเตรียมพี่น้องไปสู่สถานการณ์ที่มีความโปรดปรานจากสวรรค์มากขึ้นกว่าเดิมที่พี่น้องไม่เคยเห็นมาก่อน และในที่สุดพี่น้องก็จะออกมาจากสถานการณ์เหล่านั้น และพี่น้องจะไม่เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปแต่พี่น้องจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นแข็งแรงมากขึ้นถูกเลื่อนขั้นมากขึ้นและทุกอย่างในชีวิต ไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ดังนั้นอยากหนุนใจพี่น้องอย่าท้อใจเมื่อพี่น้องเห็นว่าประตูหนึ่งปิดคนเดินออกไปจากชีวิตหรือสิ่งต่างๆที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิต ดูเหมือนว่าโอ้เราไปถึงสุดสูงสุดแล้วไม่ใช่นะครับพระเจ้ามีสิ่งที่ดีกว่าเตรียมไว้ให้แก่เราสุภาษิตบทที่สิบสามข้อเก้าบอกว่าแสงสว่างของคนชอบธรรม ขอพระเจ้าเมตตาช่วยพี่น้องเป็นคนชอบธรรม โดยเชื่อในพระเยซูกลับใจและมีความเชื่อและดำเนินชีวิตที่ถูกต้องกลับใจง่ายๆอย่าไปทำบาปอย่ามีท่าทีที่ผิดแสวงหาตำแหน่งชื่อเสียงการเงินการทองหัวใจไม่สะอาดมีแรงจูงใจที่ผิดเราจะเป็นคนชอบธรรมก็เปรมปรีแต่ประทีปของคนอธรรมจะถูกดับพระคัมภีร์พูดชัดเจนบอกว่าเราต้องเป็นผู้ชอบธรรมและแสงสว่างของเราจะขยายมากขึ้นเปรมปรีมากขึ้น นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าสัญญาในพระคัมภีร์ดังนั้นขอพี่น้องตัดสินใจดำเนินชีวิตที่กลับใจง่ายๆชอบธรรมเยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อสิบเอ็ดองค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่าเพราะเรารู้แผนการที่เรามีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนการเพื่อทำให้เจ้าเจริญรุ่งเรืองไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้าเป็นแผนการเพื่อให้ความจริงให้ความหวังและอนาคตแก่เจ้าพี่น้องครับพระเจ้าของเราเป็นพระบิดาที่รักเราพระองค์ไม่ทรงหวงพระเยซูพระองค์ยอมให้พระเยซูมาตายให้แก่เราพระองค์มีแผนการที่ดีสำหรับลูกของพระองค์ทุกคน ไม่ใช่แค่หมอวรุณหรืออาจารย์ดาหรือบางคนในโลกแต่ทุกคนที่เป็นลูกของพระเจ้าที่เชื่อพระเจ้าจริงๆกลับใจจริงๆและดำเนินชีวิตที่รักพระเจ้าจริงๆพระเจ้ามีแผนการสำหรับอนาคตของพี่น้องที่ดีเชื่ออย่างนั้นไหมครับ ถ้าเชื่ออย่าท้อใจเมื่อพบความผิดหวังหรือประตูที่ปิดลงเพราะอะไรรู้ไหมครับพระเจ้าสัญญาในหนังสือโรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปดบอกว่าเรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้าคือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ กุญแจสำคัญคือเราทำส่วนของเราที่เราจะรักพระเจ้าเมื่อ สองสาม อาทิตย์ที่แล้วพระเจ้าบอกให้ผม บอกพี่น้องคนไทยคน Lao และชนชาวเผ่าทั่วโลกว่าให้มองไปที่ไม้กางเขนและคิดมโนภาพที่พระเยซูยืดแขนออกไปว่าพระองค์รักเราแค่ไหน ทนทุกข์ทรมานบนไม้กางเขนที่ถูกตรึงที่นั่นและให้เราตัดสินใจรักพระองค์กลับและรักพี่น้องเหมือนรักตนเอง ให้เราตัดสินใจรักพระเจ้าสุดใจและเราค้นพบพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของเราและดำเนินชีวิตตามพระประสงค์หรือการทรงเรียกนั้นและพระเจ้าบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะดีหรือร้ายจะทำให้เกิดผลดีในที่สุด เราเห็นตัวอย่างนี้เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อโยเซฟในหนังสือปฐมกาลโยเซฟถูกพี่ชายขายไปเป็นทาสถูกภรรยาของเจ้านายโกหกใส่ไปติดคุกถูกเพื่อนในคุกลืมแต่โยเซฟรักษาใจเป็นผู้ชอบธรรมดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อให้อภัยพี่น้องให้อภัย ภรรยาของเจ้านายแล้วก็ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องในที่สุดนะครับผลดีเกิดขึ้นคือพอเขาไปเป็นทาสในอียิปต์ไปอยู่ในคุกก็เลยมีโอกาสไปพบฟาโรห์หัวหน้ากษัตริย์ของชาวอียิปต์และในที่สุดเป็นนายกรัฐมนตรีของอียิปต์พระเจ้าก็ให้สติปัญญาแก่เขาพระเจ้าช่วยเขาปฐมกาลบทที่ห้าสิบข้อยี่สิบบอกว่าพวกท่านคิดร้ายต่อเราก็จริงแต่ฝ่ายพระเจ้าทรงดำริให้เกิดผลดีดังที่เป็นอยู่วันนี้คือช่วยชีวิตคนเป็นอันมาก พอโยเซฟได้เป็นนายกรัฐมนตรี เขาก็สามารถช่วยพี่ชายเขาออกจาก การกันดารอาหารให้ที่ดินอยู่โออีกหลายชั่วอายุคนเขาช่วยคนเป็นจำนวนมาก เพราะว่าเขาตัดสินใจเป็นผู้ชอบธรรมและพระเจ้าทำให้เกิดผลดีในที่สุดโอ้ผมชอบ พระคัมภีร์เรื่องนี้มากเลยนะครับแล้วเวลาที่ผมทุกข์ใจหรือมีปัญหาในชีวิตถูกเพื่อนทิ้งถูกคนทิ้งไปเขาด่าเราเขาโจมตีเราผมคิดผมจะเป็นโยเซฟ ผมจะมีความสำเร็จในชีวิตพระเจ้าจะช่วยผม ฮ่าฮ่าผมจะวางใจในพระเจ้าแล้วฝากเรื่องไว้กับพระเจ้าถ้าผมทำอะไรผิดทุกครั้งที่มีปัญหาในชีวิตนะครับสิ่งที่ผมทำก็คือผมจะพิจารณาตัวเองว่าผมทำอะไรผิดในชีวิตหรือเปล่าผมต้องกลับใจอะไรไหมพูดอะไรผิดไหมมีท่าทีแรงจูงใจอะไรผิดไหมและถ้ารู้ว่าผมทำผิดนะครับแทนที่ผมจะโจมตีต่อว่าคนอื่นผมกลับใจก่อน ให้เร็วที่สุดที่จะเร็วได้ มีอยู่ ระยะหนึ่งในการทำงานคริสตจักรของผมที่ New Hope มีคนออกจากโบสถ์เยอะมาก แล้วผมก็เลยอธิษฐานผมไม่ต่อว่าคนที่ออกไปเลยนะครับ ผมอยากหนุนใจพวกสบในประเทศไทยนะครับคนออกจากโบสถ์ไปแทนที่ผมจะต่อว่าพระเจ้าและต่อว่าคนที่ออกไปว่าคุณทรยศผมคิดในใจพระเจ้ามีอะไรที่ผมต้องปรับปรุงไหม เพื่อที่คริสตจักรของพระองค์จะขยายออกไปและคนจะอยู่ในคริสตจักรนั่นแหละครับเป็นจุดที่ผมไปพบไฟของพระเจ้าเพราะผม เรียนเรียนรู้จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าผมแห้งมากผมไม่มีพระวิญญาณโบสถ์มันแห้งโบสถ์ไม่มีการทรงสถิตคนก็ออกจากโบสถ์ไปผีมันก็ดึงคนออกไปเพราะเราไม่มีการเคลื่อนของพระวิญญาณผมเลยกลับใจรีบวิ่งไปหาพระวิญญาณอ่านหนังสือไปให้ถูกวางมือโดยผู้นำที่มีการเจิมผมเริ่มกลับใจและขอพระเจ้าช่วยและหลังจากนั้นคริสตจักรก็ดีขึ้นเห็นไหมครับพิจารณาตัวเองอย่าต่อว่าพระเจ้าอย่าต่อว่ามนุษย์ บางทีพระเจ้ายอมบางสิ่งบางอย่างที่มันผิดหวังเกิดขึ้นเพื่อกระตุ้นเราให้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งโยบบทที่สิบเอ็ดข้อสิบสี่ถึงสิบเจ็ดบอกว่าถ้าความชั่วอยู่ในมือท่านจงทิ้งเสียให้ไกลเห็นไหมครับถ้าเราทำผิดบาป ความผิดบาปมีสองประเภททำชั่วหรือว่าทำ สิ่งที่ไม่ถูกต้องแม้ว่าดูเหมือนทำดี และอย่าให้ความอธรรมอาศัยอยู่ในเต็นท์ของท่านเราอย่าดำเนินชีวิตที่มีความอธรรมความบาปแล้วแน่นอนท่านจะเงยหน้าขึ้นโดยปราศจากตำหนิท่านจะปลอดภัยและไม่ต้องกลัวพระเจ้าจะปกป้องเราไม่ต้องกลัวอะไรถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องกลับใจง่ายๆผมเป็นคนอย่างนี้นะครับกลับใจตลอดเวลาพระเจ้าเตือนอะไรกลับใจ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  ไม่อยากทำบาปท่านเองจะลืมความทุกข์ยากท่านจะจดจำมิได้เหมือนน้ำที่ไหลผ่านไป แล้วชีวิตของท่านจะสุขใสยิ่งกว่าเวลาเที่ยงวันความมืดก็จะเป็นเหมือนเวลาเช้า ถ้าพี่น้องกลับใจดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมชีวิตของท่านจะสุขใสยิ่งกว่าเดิมมากขึ้นเรื่อยๆชีวิตของท่านจะดีขึ้นไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นเรากลับใจยังไม่พอเราวางใจในพระเจ้าวางใจในความรักของพระเจ้าและอธิษฐานฝากเรื่องต่างๆไว้กับพระเจ้าอย่าไปกังวลใจสิ่งใดเรารู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ได้ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสี่ถึงหกบอกว่าจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดี เถิด ขอให้ความสุภาพอ่อนโยนของท่านเป็นที่ประจักษ์แก่คนทั้งปวงองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้วพี่น้องบางทีเราไปพบสถานการณ์ไม่ดีเราอาจจะมีความหยาบคายออกมาไปด่าเขาไปเทศนาโจมตีเขาหรือว่าแกล้งเขาหรือนินทาพี่น้องพระเจ้าบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จงชื่นชมยินดีเสมอฮ่าฮ่าฮ่า และจง มีความอ่อนสุภาพเสมอ อธิษฐานเผื่อคนอื่นอธิษฐานเผื่อตัวเอง ผมเพิ่งเกิดเหตุการณ์สดๆร้อนๆว่ามีคนมาโจมตีผม ผมหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าพระเจ้าเป็นผู้พิพากษาพระองค์จะดูแลแล้วผมก็อธิษฐานเผื่อคนนั้นที่เขาโจมตีผมยังไม่พอ ผมยังบอกว่า ผมจะสุภาพอ่อนโยนผมจะไม่โจมตีไม่ด่าใครไม่ว่าใครผมจะรักคนต่อไปแม้แต่ศัตรูที่เกลียดหน้าผมข้อหกพูดต่อว่าอย่ากระวนกระวายในเรื่องใดๆเลยแต่จงทูลขอทุกสิ่งต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการอ้อนวอนพร้อมกับการขอบพระคุณไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นดีหรือเลวขอบพระคุณและอธิษฐานฝากไว้กับพระเจ้าโยนทิ้งความกังวลออกไป บอกว่าความกังวลเจ้าจงออกไปลูกขอฝากไว้กับพระเจ้า ในชีวิตของเราเนี่ยนะครับ เราเป็นมนุษย์บางทีเรามีความกังวลใจผมก็เป็นมนุษย์ผมก็กังวลใจบางทีว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในอนาคต โอ้ และอะไรที่มันผ่านไปในชีวิตแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ เราต้อง เรียนรู้ที่จะไม่ไป มองที่ปัญหาแทนที่จะกังวลใจเราอธิษฐานฝากเรื่องไว้กับพระเจ้าแล้วบอกพระเจ้าว่าเรารู้สึกยังไงกับสถานการณ์นี้แล้วเราขอบคุณพระองค์ สำหรับสิ่งที่พระองค์กำลังทำอยู่ในชีวิตของเราว่าในที่สุดเราจะไปสิ่งที่ดีกว่าประตูที่ดีกว่าจะเปิดออกคนดีกว่าจะเข้ามาในชีวิตใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้าสิครับเขาเรียกว่าเฝ้าเดี่ยว แล้วก็ มอบเรื่องไว้ให้กับพระเจ้าและพระเจ้าก็จะเอาความเครียดออกไปจากชีวิตของเราและเราก็จะยังชื่นชมยินดีต่อไปสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบหกข้อหนึ่งถึงข้อสองบอกว่าข้าพเจ้ารักองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะพระองค์ทรงได้ยินเสียงของข้าพเจ้าพระองค์ทรงได้ยินคำร้องทูลขอความเมตตาของข้าพเจ้าเพราะพระองค์ทรงเอียงพระกรรณคือหูมาฟังข้าพเจ้าข้าพเจ้าจึง ทูลพระองค์ตราบเท่าที่ยังมีชีวิตอยู่ <laughs> ผมชอบที่กษัตริย์ดาวิด เขียนข้อคัมภีร์นี้บอกว่ามีอะไร ทูลกับพระเจ้าขอพระเจ้าสิครับพระเจ้าจะเอียงหูมาฟังเรา บางทีเราอธิษฐานเราคิดว่าพระเจ้าไม่ได้ฟังเรา เราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเข้าไปในอากาศแล้วมันก็ลอยหายไปหรือเปล่าหรือมันไปชนเพดานหรือเปล่า พี่น้องเราเป็นคริสเตียนที่ไม่มีใครสมบูรณ์แบบแบบพระเยซู เราทุกคนมีจุดอ่อน บางทีเราอาจจะไม่ได้ยินเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระเยซูตรัสกับเราผ่านทางพระวิญญาณเวลาที่เราอธิษฐาน แต่ว่าพระเจ้าสัญญาในพระคัมภีร์บอกว่า พระองค์ฟังเรา พระองค์เอียงหูมาฟังเราและพระองค์จะตอบเรา อาจจะใช้เวลานานกว่าที่เราคิดว่าโอ้หนึ่งชั่วโมงน่าจะตอบแล้วอาจจะใช้เวลาสามวันสามปีแต่พี่น้องอยากหนุนใจพี่น้องนะครับรักพระเจ้าต่อไปดำเนินตามพระประสงค์ของพระเจ้าต่อไปดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมต่อไปและอธิษฐานฝากเรื่องกับพระเจ้า พระเจ้าอาจจะไม่ได้พูดกับพี่น้องหรือเราไม่ได้ยินเสียงไม่เป็นไร เราอาจจะรอหลายวันหลายอาทิตย์ที่จะเห็นสิ่งที่ดีที่สุดเกิดขึ้นในชีวิตของเราไม่เป็นไรครับ รอต่อไปด้วยความเชื่อวางใจในพระเจ้า พระคัมภีร์หนุนใจเราว่าการวางใจในพระเจ้าสำคัญมากอิสยาห์บทที่สี่สิบข้อสามสิบถึงสามสิบเอ็ดบอกว่าแม้คนหนุ่มๆจะอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อยและชายฉกรรจ์จะล้มลงทีเดียว แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยก็คือมีความวางใจรอคอยคำตอบจากพระเจ้า พระยาเวห์จะได้รับกำลังใหม่เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีและเขาจะวิ่ง ไม่อ่อนเปลี้ยเขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อยให้เรา ดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมรักพระเจ้าค้นพบจุดประสงค์ของพระเจ้าในชีวิต สารภาพบาป อธิษฐานฝากเรื่องไว้กับพระเจ้าวางใจในพระเจ้ารอเวลาของพระเจ้าเราจะเป็นเหมือนนกอินทรีที่วิ่งและไม่อ่อนเปลี้ย และเราจะไม่เหน็ดเหนื่อยเมื่อเราวางใจในพระเจ้า นะครับว่าพระเจ้าจะช่วยเราแล้วเมื่อเราวางใจมั่นใจในพระเจ้าเรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะจัดการปัญหาในโลกนี้ได้หมดทุกเรื่องเพราะว่าพระเจ้าจะอยู่กับเรา ให้ฤทธานุภาพและพระคุณต่อชีวิตของเราพระคุณของพระเจ้า จะช่วยให้เรามีชัยชนะในชีวิตแต่ละวันแต่ละวันเพราะเราวางใจในพระองค์ และเราจะมีความมั่นใจมากขึ้น ที่จะเรียนรู้ในการวางใจในความรักของพระเจ้าพระเจ้ารักเรามาก ยอมส่งพระเยซูมาตายให้เราพระเจ้ามีพระคุณต่อเราผ่านทางพระเยซูจง มั่นใจในความรักของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเราและพระคุณของพระเจ้าอยู่กับเรานะครับพี่น้อง เมื่อพี่น้องเจอปัญหาในชีวิตอย่าท้อใจ วันที่ดีกว่าวันที่ดีที่สุดกำลังจะมาในอนาคตเพราะนั่นเป็นแผนการของพระเจ้า โรมบทที่แปดข้อสามสิบแปดถึงสามสิบเก้าบอกว่าเพราะข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าไม่ว่าความตายหรือชีวิตไม่ว่าทูตสวรรค์หรือวิญญาณชั่วไม่ว่าปัจจุบันหรืออนาคตหรือฤทธิ์อำนาจใดๆไม่ว่าเบื้องสูงหรือเบื้องลึกหรือสิ่งอื่นใดในสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างล้วนไม่สามารถไม่สามารถไม่สามารถพรากเราไปจากความรักของพระเจ้าซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราสรุปนะครับพี่น้อง วันที่ดีที่สุดกำลังจะมาในอนาคต เรายังไม่ไปถึงวันที่ดีที่สุดตอนนี้ บางทีเราอาจจะรู้สึกมันถดถอยลงไปด้วยซ้ำไป แต่วางใจในพระเจ้าว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีที่สุด วางใจในพระเจ้าอธิษฐานฝากไว้กับพระเจ้าตัดสินใจรักพระเจ้า แสวงหาพระเจ้า อธิษฐานกับพระเจ้าชื่นชมยินดีต่อไป และ บอกพระเจ้าว่าข้าพเจ้าจะทำตาม พระประสงค์ของพระองค์ลูกจะดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมเชื่อฟัง รักษาหัวใจให้ บริสุทธิ์มือสะอาดไม่ทำบาป ไม่แก้แค้นใครไม่ด่าใครไม่แช่งใครไม่เกลียดชังใคร เราจะรักพระเจ้าสุดใจและรักพี่น้องเหมือนรักตนเอง นี่คือชีวิตคริสเตียนที่แท้จริง นะครับชีวิตคริสเตียนที่แท้จริงเป็นแบบนั้นคือเราจะรักพระเจ้า และเราจะอยู่เพื่อพระเจ้าผมอยากเห็นพี่น้องคริสเตียนไทยเป็นคริสเตียน ที่ ดำเนินชีวิตตามหลักพระคัมภีร์นี้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานและเราเชื่อว่านะครับวันที่ดีที่สุดกำลังจะมาถึงในอนาคตข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่แม้ว่าเรากำลังพบความยากลำบากและความผิดหวังตอนนี้แต่พระองค์กำลังพาเราไปถึงจุด ที่จะทำให้เราได้มีประสบการณ์กับ ความโปรดปรานของพระองค์ในอนาคตขอบคุณพระองค์ที่ทางของพวกเราทั้งหลายจะสว่างขึ้นสว่างขึ้น และวันที่ดีที่สุดกำลังจะมา ต่อหน้าเราในอนาคต พวกเราขอประกาศด้วยความเชื่อว่าพระองค์จะนำพวกเราไปสู่ชัยชนะเพราะพระองค์รักเราและเป็นพระบิดาที่แสนดีต่อเรามีพระคุณมีความเมตตาต่อเราเราเชื่อและวางใจในพระองค์เราก็ฝากเรื่องทุกเรื่องที่มันไม่ดีในชีวิตโยนให้กับพระองค์เข้าไปบนตักของพระองค์และพระองค์จัดการและเราจะดำเนินชีวิตที่รักพระองค์สุดใจรักพี่น้องเหมือนรักตนเองและเราจะดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์กลับใจง่ายๆในนามพระเยซูเอเมนสรรเสริญพระเจ้าผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมเทศทั้งหมดพี่น้องจะนำไปทำปฏิบัติและพี่น้องจะมีประสบการณ์กับพระสัญญาของพระเจ้านะครับขอบคุณครับ พระคัมภีร์บอกว่าเรารับอาหารฝ่ายร่างกายอย่างเดียวไม่พอเราต้องรับอาหารฝ่ายวิญญาณผมก็เชื่อว่าพี่น้องได้รับประทานอาหารฝ่ายวิญญาณที่ดียอดเยี่ยมไปแล้วพี่น้องจะเข้มแข็งแต่ทั้งร่างร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณจำไว้นะครับเมื่อจิตวิญญาณของท่านเข้มแข็งโดยพระวจนะและพระวิญญาณบริสุทธิ์ร่างกายการเงินการทองและทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของพี่น้องก็จะเกิดผลด้วยนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นคนนั้นแหละครับเอาคำสอนนี้ไปปฏิบัติในชีวิตและจะเห็นผลและพระเจ้าได้รับเกียรติขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องให้ฤทธิเดชให้กำลังและพระคุณกับพี่น้องนำไปปฏิบัติอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์คำสอนของเราแบ่งปันให้คนอื่นฟังเข้ามาฟังคำสอนหลายๆชุดนะครับพระเจ้าอวยพรครับรักพี่น้องครับ ขอสวรรค์เปิดออกบนชีวิตของพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้อง ด้วยพระพรของอับราฮัม ขอไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลงมาแตะต้องเจิมพี่น้องเผาผลาญสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของพี่น้อง ขอพระคุณของพระเจ้า เทลงมาบนชีวิตของพี่น้อง ผู้ที่เจ็บป่วยจงหาย ผู้ที่ประสบการสาปแช่ง จงหลุดพ้นและเต็มไปด้วยพระพร สิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้อง ขอพระเจ้าเจิมพี่น้องให้รับใช้จนเกิดผล และเป็นพระพรแก่นานาชาติ ขอพระเจ้าอวยพรการงานมือของพี่น้อง ขอพระเจ้าใช้ชีวิตของพี่น้องให้นำไฟไปเป็นพระพรแก่คนอื่น ขอพระเจ้าเทน้ำมันแห่งการเจิมลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และส่งพี่น้องออกไป เป็นพระพรแก่คนมากมายขอพระคุณของพระเจ้าเต็มล้นในชีวิตของพี่น้อง